เอาหาอย่างหรอ
หมกปลาซิวนั่นนี่นั่น เต็มไปเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้จ้า
อีสมมาสื่ออยู่อัน ไปเก็บลูก
หมกปลาซิวจ้ะพี่น้อง หมกปลาซิวค่ะพี่น้องปลาซิวตัวงามอยู่ดีเนาะ
ฟอกเตอร์ อืม เบิ่งตายเอาหมา
ฟอกเตอร์
ตายเอาหมา
เอาเห็นหยังมาเอาคนนี่แหละ คอกเตอร์ คอกเตอร์ใส่เสื้ออุ่นบ่
เหี่ยสามโตหมดเลยเลย
<laughs> มันหนาวบ่ยามมันขึ้นมันห้องบ่
อืม
เห็ดหมกปลาซิวหมกหน่อไม้ค่ะพี่น้องมัน วิถีบ้านๆชีวิตบ้านๆกินอาหารบ้านๆผักในสวน ใส่ผักหลายๆเนี่ยกำลังพอดีเลยเดี๋ยวนี้ผัก
อืม
ปลาซิวมันตัวใหญ่ดีเนาะ
เออ
มันมีไข่บ่
บ่ไปซื้องานนี่บ่ใครดอก
เดี๋ยว
แต่ว่า
งาม
ของแถลงคนกินดี
มันแถลงทันทีเลยนะ
เออ โดนๆบ่มี
คักเตอร์กินดีบ่ คนหมักเนาะ
อืม
หายาก
เข้มไปว่ะ
บ่กล้ากินหรอก เอาไป ใส่ครบไปปลาแดกปลาใส่มันใหญ่มันบ่กินปลาแดก ปลากินบ่กินปลาแดก
บ่ใส่ปลาแดกเลยใส่แต่อันนี้
ที่ ปลากินมันกินปลาแดกวะ
กิน
จ้ะ
กินคือกัน
น้องมกปลาซิวหมอ หลายๆเติบเลย
เออขอยใส่อันเข้มไปว่ะ
เอา
ขอยย่านจางใส่อีกนิดหน่อยก่อน
เข้มมันสิกินยากล่ะ
เข้มบัดว่าเข้มเลยเนาะ เพราะขอยใส่หลายล่ะไอ้เจียม
ซิมเบิ่งแบ่งเอาไปกี้
บ่มันพอดีแล้วล่ะเอาไปโหลด
เอากะเอามา
เอาไปให้แม่ยายแหนงเอาโทรศัพท์ไปนำ
เทื่อ
พี่น้องมกปลาซิว
เช่นนะครับในความหมาย
1 2 3 4
แต่บางคนก็
ฟังวิทยุ
5 6
ด้วยเรียกว่า
คานทัดทิสเตอร์ไปนำ
8 9 10
ลาภคืออย่างผมนี่ฮู้ว่ามันบ่ได้เขาจะไปฝืน
แม่ใหญ่สิหมกปลาซิวสู่กิน
ขนาดคะแนนเจ้าของนี่ถือว่าซ้ำได้เด้ ขนาดบ่กี่คะแนนถ้าเป็นคนอื่นอุ้ยเกือบได้บางอย่างนี่ลงสว ได้ เกือบ 70,000 คะแนนว่าซั่นแพ้กับไม่กี่คะแนนนะครับกับผู้ที่ได้
เก็บว่ากวน
ถ้าเป็นคนอื่นนี่อุ้ยต้อง
ถอกมาให้เจียมไหม
ลงใหม่น่ะนะครับเพราะงวดที่แล้วเขาพลาดนิดนึงเป็นในสั่นเองนะการเมืองบ่บ่ดีครับก็ บางคนก็ดีๆแล้วแต่คนนะครับทุกคนนะครับบางคนก็
หมกปลาซิวกันจ้าแซ่บๆปลาซิวงามๆสดๆใส่ผักอีตูใส่ผักชีลาว
เข้าไปเพื่อผลประโยชน์บางคนก็เข้าไปเพื่อ เอาบารมีก็มีซื่อๆก็มีบางคนเข้าไป นะครับเพื่อ
อีหยังอีกก็แม่ใหญ่
อยากจะสร้าง
ต้นหอม
แล้วก็เสียสละ
ต้นหอม
แม่ใหญ่เป็นผู้เฮ็ด
ก็มีครับก็มีหลายท่านหลายคนเนาะเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับการเมืองแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะ
น้อย
นี่หมกข้าวเดียวได้แล้ว
ครับในความคิดแต่ละผู้แต่ละคนว่าต่อไป
เอาหยัง
นะครับจังไรก็
อีหยังก็
เอา เบิ่งแย่งกัน
สามตัวไ
ดีกว่านะครับหักกันไว้ดีกว่าสร้างกันพัฒนาจิตผูกมิตรไมตรีไว้
อ้แปะมันจุดนั่นไหมเดี๋ยวเด้อคิดกัน
ครับ
ชีวิตบ้านๆพี่น้อง
ครับ ที่เกียรติเท่าทางคุณ
ทั้งสื่อหวยทั้งหมกปลาทู
กันหนาวหนาวค่ะจะมันหนาว
อ้าว โอ้ หนาวคือกันเนาะครับนึกว่าหนาวถึงแต่บึงกาฬทางบึงกาฬหนาวคือกันเนาะสั่นขอบคุณครับคุณยายครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปลาซิวคือตัวใหญ่ปลาซิวตัวใหญ่ตัวให้หนอมมันเอามา
แซ่บๆกันนี่
พี่น้องทางศรีเกษกันเองเนาะ
ขาย
แซ่บก็มากินนำกันค่ะ
เป็นภาษาที่เอกลักษณ์เจ้าของในศรีเกษเนี่ย
ก็สิหมกสู่กิน
ม่วนครับฟังคนศรีเกษบอกมันเป็น
หมกสู้กิน
กับข้าวสวย
จังซั่นมีความจริงใจอยู่นะ
เพราะว่ากับหมกหน่อไม้ตอนจ้ะ
เว้ามาโลดโปกๆโลดบ่ต้องไปเสแสร้งหยังมีความจริงใจแต่ก่อนก็เฮ็ดงานอยู่แถวดินแดงพุ่นล่ะ ทางพุ่นเลยข้างแน่หลายว่าซั่นไป ขอบคุณครับ 0894223471 ครับหน้าใหม่ในช่วงนี้ส่วนทีวีบุญมาทีวีบ่าวเอ็กโคดำเนินรายการครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เปิ้งเปียงเห็ดฟังวิทยุ
ฟัง ฟังของเลยจ้า
อยู่ไสน้อ
อยู่อัน
อำเภอสิไหน
บ้าน
อำเภอหยัง
อำเภอโพธิ์ชัยจ้ะ
จังหวัดอุบลบ่
จังหวัดร้อยเอ็ด
เสียงวิทยุเว้าเด้จ้ะ
เราโพไซร้อยเอ็ดวายุสำเนียงคือจังบ่คืออุบลซะดอก
เสียงวิทยุ
ร้อยเอ็ดโพไซเนาะ
เห็ดหมกปลาซิวปัง
โพไซร้อยเอ็ดนี่บาวบุเดชเนาะกับบาวแจ็คเนาะทางหัวเนาะบุญเอก
ไปฟังวิทยุไป อันนี้คือบ่นับอ่ะนาง
ได้ครับเดี๋ยวให้
แม่นบ่เงินเราบ่
บ่าวบุญเอกโทรหานะฮะทางโพไซนะ
70
ของเราน่ะหน่อย
บ่สิเอาใบอันนั้นให้ดอก
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อ๋อ จะแบ่ง
400นั่นว่า
สายต่อไปครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
คือเอาเหรียญมานับดิฉัน
เอามาไว้กูซื้อ
อืม
ถามว่า
ถ้ากูจะซื้ออีกถูกไหม
ปรากฏว่าเด็ด
70 บาทเมื่อกี้เราให้กูมื้อเช้า
ดินเอียดนี่แหละครับเอามาแก้ปัญหาดินเอียดแหละครับซุปเปอร์ชัว
ถอกให้กูมื้อเช้า
เก็บเหรียญไว้ให้แม่ใหญ่ซื้อหวยติ
ตั้งใจเลยครับ ที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยแม่นแม่นแม่นครับ ใส่ได้เลยใส่ได้เลยครับ
จะฟ้าวไรเถอะ
บ่ฟ้าวนั่ง
ดินเอียด ดินแกนดินเอียดดิน
อีสูมันสิซื้ออยู่เลยล่ะ
ซื้ออยู่มันบ่ทันแล้ว
บ่ทันเห็นแล้ว
เฮ็ดหมกคันยานางใส่หมกหน่อไม้อยู่
คันยานางสิ
เออ
มันก็ทำให้จุลินทรีย์อยู่ในดินแล้วเวลาน้ำมาอะไรมามันก็จะโตเร็วครับมันก็จะทำให้
แม่นบ่เว้ย อันนี้หมกปลาซิวจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิหมกหน่อไม้อีก
จุลินทรีย์นี้ได้ผลเร็วครับผม
ก็ถามหมู่
เอาเมื่อกี้มันไปแล้วติ
ประโยชน์ก็คือ
ยัง
ไปเปิดบัญชี
ดีกว่าเครื่องรถเลยครับตอนนี้นะ
วันครับ
บีวันเฮิร์บนะครับอยู่ที่ไหนครับนี่
ใส่หลายหมกแล้วจ้า
เออมึงขายเป็นใบบ่ก่อน
นี่ก็คือ
บ่มึงขายเป็นใบบ่ก่อน
หมกแบบนี้จ้ะพี่น้องหมกแบบว่าบ่หนึ่งหมกแบบใส่ไฟ
จังหวัด อุบล
แดดก็ร้อน
อุบลเนาะให้หมอลำคมสอนโทรหาเด้อ
28 118
ครับสวัสดีครับ
กินหมกปลาซิวกันจ้า
ทางอุบล
บรรยากาศบ้านนอก
โทรหากันแล้วกันเนาะ
สบายๆค่ะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ
หน่อยเป็นน้ำหนึ่ง
เชิญเข้าสู่รายการกันนะครับอากาศแมนขอปุ๊บเดี๋ยวฟังปั๊บครับ
กูโปงไว้ นั่นล่ะ ต้นบักใหญ่ลำบักใหญ่ได้เขียม
เออ
3 อันร้อย
สามถังร้อยติ
เอากับที่
อุ้ยเป็นตาซื้ออยู่เด้คันเฮาเห็นเฮาสิเอาอยู่
เออก็สิเอาอยู่
ผมนามเนี่ย
เออถ้าไม่กินข้าวพี่ล่ะก็หมกปลาซิวเลย หมกปลาซิว เออ
ให้แม่เท่าไหร่
พ่อโอน่ะเตรียมหมกหน่อไม้พร้อมพี่น้องหมกปลาทู แล้วกินกล้วยต้มกล้วยดิบ
มันบ่ได้โทรมาหาเขาก็บ่ได้
ไทย
ที่เอียง ที่เอียง
เอ้า
ใส่น้ำยานั่งจ้าพี่น้องยำยานั่งคนๆเอาสอนคนออก
อยู่กองเขามาน้ำแน่หนมเส้นอยู่หันน้ำมาแน่เดี๋ยว เออบอกอีบุงมาหาข่อยลงมาโลด
เอาวันหยังเอียงมื้อนี้
มื้อนี้วันอังคาร
อันเจ้าบ่มากินน้ำตัวข่อยเด้อ
เป็นยังไงมาแต่หึงล่ะ
เออเจ้าบ่มาเจ้าก็กินโลดหันสั่นเออนี่บุงบอกอีบุงมากินน้ำตัวข่อย บอกมันมาบอกมันมาอย่าพูดมาก
ไอ้บุ้งมาไปโรงเรียนเหรอ
บ่ว่าอันนั้นครูเฮ็ดอีหยังบ่
ยกเขาใส่ถุงให้มันมาให้ข่อยแหน่
ติ
บอนยกเขาใส่ถุงมาข่อยน้ำแหน่ เจ้าจกให้มันแหน่ เออเอามาออกขี่มอไซค์มาพร้อม
เขาอยู่ที่ก็มีดอกมูน มูนเขาอยู่ที่ก็มีดอกจะไปมาบ่เอามา
จกมาโหลดเถอะมันเขาเย็นหลาย
พ่อบ่น้ำยานาง
ไม่ง่ายบอกเอาไปให้มันเปียงว่าซั่น
บ่
เอาอีกติ
มันเขาเย็นหลาย
มันน้อยไปนั่นน่ะย่องอีก
โอ้ยหลับจะหน้าบ่น้อยย้ายเถา
ย่องอีกมันพ้นไปใส่ข้าวเบียร์ข้าว
นั่นได้ถงนั่นยองมานี่
เจ้าสิกินบ่
พี่
มันค่อยเขียวมันค่อยงาม
อิ่ม ฮะ
แต่เฮากินเที่ยงน้ำมันสิบ่ออก
กล้วยต้มก็มีนะคะกล้วยต้มก็แซ่บพี่น้อง
บ่แดกดิเนาะเนาะ
เอาซ้ำนี่ซะก่อน
เออแม่นอยู่ดอกแม่อ่อน
น้ำหลายหลายมันก็บ่อันนั้นเด้
เออแม่นอยู่มันเขียวดอก
ได้เถา ข่อยให้แถมตั้งนาฬิกาปลุก
คนกินน่ะมันบ่คือมันบ่ดี
ยายแดงบ่เล่นไลน์นะ
ได้แล้วหมูสับ พริกเป็นลูกๆ <laughs> หมูสับพะนะหมูสามชั้น เป็นหมกหน่อไม้
ใส่หมู
ทั้งปรุงทั้งหั่นเครื่องใส่ อู้ได้หลาย
เห็นแต่ในหนังเหรอฮะเฮ็ดไปทั่วเนาะ
ปลาร้าขวดนัวๆพี่น้อง หมกหน่อไม้ อย่านั่งปลาร้า น้ำปลาชูรสขาดไม่ได้ ชูรสโคน
ปากแดงมันตำไง
ตำพริกใส่น้ำสิ
ใส่ตัวเนาะ
ใส่
กระเทียมพร้อม
บ่ใส่นี่เผ็ดดีมันบ่เผ็ดบ่แซ่บบ่
ใส่จักหน่อยเอา
เอาถุงมือนะ เขามีเศร้าเดี๋ยวต้องขอคนดีว่ะ
อืม เฮ็ดนั่นโลดมันค่อยได้ดึงออกน้ำเหนียวมือ
แต่ว่าบ่ใส่ถุงมือ
เก็บมีดกันยายอ่อนมันสิ
เดี๋ยวมือสดๆซ้ำกัน
หล่นใส่ขา
อืม
ยังบุ้งเข่าติ
ถุง
อืม
เออวางไว้เทิงหันล่ะล่ะวางไว้เราก็ตาก อืม
เขาอยากมาไปโรงเรียนเด้อ
มันออกแล้ว แต่มันสิไปเฮ็ดงานได้
เอาออก
เอา
เด้อ
เทออก
อีกบ่น้ำยานาง
มัน
ต้องการอีกบ่
ก็อมดีปานนี้ตัวให้มันอมเบิดๆจั่งซี้ล่ะ
มันบ่ยามหายมันก็บ่เป็นน้ำเนาะ
บ่ให้บ่ต้องเป็นน้ำบ่ติ
มันจะได้ก็ไหลออกคือเก่าล่ะ
มันพอบ่ บ่พอสิย่อให้อีกเพราะว่ากำลังแหล่แหล่อยู่
พออยู่ค่ะมันแหล่
อืมแหล่อยู่ดอก
มันแหล่อยู่
มันออกน้ำ
เหนื่อย ฉันแหลกก็ตรวจมันก่อนนั่น
มันก็แล้ว
หมูเยอะเลยสิ
ไปหาย่างขายมื้อแลง
อืม
<laughs> ย่างขายว่าย่างแจกคืออยู่
ย่างขาย หมูหลายเด้อพี่น้องหมกละ20 บาท
ใส่ผักใส่แหน่มันบอกผิด
อืม ไม่หลายเลย แต่เรากินได้เจ้าของเมื่อกินบ่ได้
มาหลายดอกไม่อ่อน
เดี๋ยวอินิชาก็มา
น้อยๆนี่ แต่ที่มึงยังก่อนกูเอานั่นใส่อ่อนตลาด
หน่อไม้เป็นตาอ่อนดีเนาะ
ของมันอ่อนดี
น้ำใหม่
หน่อไม้มาแต่เพชรบูรณ์
เฮ็ดเอาเอง
อืม
พี่น้องหมกหน่อไม้ใส่
อืม
เฮ็ดเอาเองได้ไหมอ่อนเนี่ย
ตาอ่อนอยู่
อีสานเฮ็ดน้ำใหม่เอาเองเลย
หมกหน่อไม้ใส่
อืม
เขาบอกว่าเอามาให้
หมูสามชั้นเด้ นี่แม่ครัว ซิมได้บ่เนี่ยเอาผู้ใดสิ
จาง
เอาปลาแดกใส่
ถ้าปลาแดกใส่ ถ้าหมด
ใส่เป็นขวดเลยเด้
แต่นั่นเอาใส่ปลาแดก
ใส่ตัวบ่พอหรอกซ้ำใส่อีก
เนี่ยอย่าใช้ได้ถุง
ขยะ
อยู่นอนมาใส่นอนบัดนี้
แป้งแหลมลงสอง
เพราะว่า
ก็หมุนมาได้หมุน
ซอยบ่ได้พุ่น
มาหมุนให้
นัวแน่ๆบัดนี้
อืม
นี่รถใส่อีก
โอ้ยเป็นเองดอก
อย่างรถใส่อีกกูเบิ่งกินหัวเลย
เปิดเต็ม
หลายๆใช่หลาย
โอ้
มันหลายแล้วมันสิปวดขา
มัน แสบแล้วพอดีแล้ว
บ่ดีพอดีแล้วติบ่ต้องซิมบ่ติ บัดนี้ก็สิหมกตัว มาบัดนี้หมกพี่น้องขั้นตอนหมก
ออกแล้วบ่ต้องห่วงเลย
พอแล้ว
เออ
บัดนี้ก็นึ่งติ
อีหนู อีหนูเนี่ย
นี่หนูพะนะ
ถนอมถนอม
เอาเนาะ
หมกเองเด้ล่ะ
เออ
ไงบ่
พยายแม่ว่าหมกไปเชื่อใส่หมกคือเงี้ยเมียสูง
เฮ็ดห่อส่ำใด
นี่น้อย
เอาให้อิ่มเลยล่ะเนาะเพราะเราเฮ็ดกินเอง
น้อยน้อยหลายกับ รำคาญ
หมอเลยว่าไปหัวกินน้ำ
อืม
ป๊าดมันสิห่อหุ้มบ่ล่ะ
เก็บทานถุงนี่เป็นสนุก
ห่มห่ม
เอาผู้ใด
ได้ยักถุงกว่าเสียวถุงหนึ่ง
มัน สิได้บ่ล่ะกันว่าให้เมียปั้นสองจะขึ้นน่ะ
ข่อยถุงหนึ่งได้บ่
สิเหลืออีกเตาหนึงอยู่อีก2-3 มื้อได้
เออ
บ่เป็นหยังดอก
ขวดดอกอันบ่
เออ เออเอาสองสามมื้อก็ได้จั่งเอาเตารุ่น
เตารุ่น
คันเหลือก็เอาแจกจ่ายมานำเด้อ
ก็ได้
เตาอันนี้มันสิได้เมียแต่งสะสม
อืมอืม
เอ้อถ่อง
เพราะว่าเมียปั้นแล้วเอาซีน่ะมันได้แปด
เออ เออเออให้เพิ่นซี่โลด
คันเหลือก็บ่เอามาเฮียนนำเด้อ
เอาทีหลังก็ได้
ถุงหนึ่ง
อุ้ยหมกไงปวดดิ
จะไปญาติน้องเพิ่นเถาะ
อืม
มันอีก
อืม
ใหญ่บ่
แม่นอยู่
เตาหนึ่งอยู่
ใหญ่โพด
มันหมงใหญ่ละเอียดไข่ดิ
อ๋อไข่กับไข่
<laughs>
เอาไข่กับไข่ มกนี่ข่อยก็ย้ายของก็ได้
เตารุ่นก็ได้
เออ
หมงใหญ่
ย้ายของมกนี่เฮาเอาเด้อใหญ่
คัดสอง
อืมเฮาขัดมาเฮาหมายไว้
มันคือว่านั่นอย่างมันคือว่า
ปวดใจข้าง
อืมเฮาหมายไว้
เอาหมกมาบัดนี้
แต่ข้างนี่ก็ได้เด้ไม่อ่อน
ซอยกันหมกหน่อไม้กินเองนะคะบ่ได้เฮ็ดขายเด้อจ้าเฮ็ดกิน
หมกหน่อไม้หมกหมู หมกหน่อไม้หมกหมูบ่หมูหลายบักคักว่ะ
หมูสามชั้นบักหลาย
เออหมกหมูเด้อจ้า
กินยังมักหมูหลายๆอย่างต้องเวลาใส่บักหลายเพราะว่าบ่พอใจ
บ่พอใจ
จานมาแบบนี้จะเปลี่ยนจาน
อันนี้กูเลยใส่หลายกว่าเก่าไปอีก